เป็นงานอหย่างครับ
ก็เลี้ยงขึ้นบ้านใหม่นี่แหละ
เป็นบ้านใหม่
ตอนเช้าก็เลี้ยงแขกตอนแรกก็ดีหลายคนเบิ่งเลย
ครับ ให้เบิ้งซื่อๆเนี่ย ให้พี่น้องเบิ้งซื่อๆเนี่ย
อุ๋งอิ๋งน่ะเป็นคนเลือดเนื้อเชื้อไขวานอนนิวาส
เลยสนับสนุนเรา
ว่าที่สสได้ด้วยครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะบอกหวยด้วยเพราะว่าอยากให้พี่น้องวานอนเขาแม่นมากเมื่อกี้ก็72วันนี้ก็ให้พี่น้องวานอนได้โชคเด้อ
ฮิวฮิวฮิว โอ้ ควัน ดูนะคะ <laughs>
ขออนุญาตเช็คระบบก่อนนะคะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับ และท่านหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่ จากปากเจ้าภาพเองเลยนะคะเจ้าภาพในมือนี้นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในมือนี้นะคะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ทางวานอนนิวาสเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดสกลนคร แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องจากภาพบรรยากาศนะคะที่ได้ขึ้นใน FC แฟนคลับ และท่านหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้คิดเห็นว่าจังใดแน่เรียกได้ว่าคนมาหลายแฮงขณะนี้เวลา 19 นาฬิกาค่ะพี่น้องซึ่งก็ประมาณทุ่มหนึ่งเป็นช่วงที่อีหลาอุ๋งอิ๋งน้องกะนี่ล่ะมีการ check sound ขนาดแค่ช่วง check sound เด้อค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เริ่มทำการแสดงจริงๆ คนยังมาหลายขนาดนี้ แล้วก็การันตีได้เลยนะคะว่า หลังจากที่เริ่มทำการแสดงคนแห่งสิมาหลายคักกว่านี้อย่างแน่นอน ขนาดยังไม่เริ่มการแสดงคนยังมาเยอะขนาดนี้ คนยังพากันมานี่ละ ปูสาดจองเสื่อหลายคักขนาดนี้บ่ธรรมดาอุ๋งอิ๋งของแท้อีหลี แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องยังที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้คิดเห็นว่าจังใดแน่อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้ยเรียกได้ว่า เป็นตาสะออนน้องอีหลี มีแต่คนฮักคนเอ็นดูน้อง รวมถึงเจ้าภาพในวันนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจั่งใด ทางด้านเจ้าภาพเพิ่นได้มีการเว้าอย่างชัดเจนค่ะพี่น้องว่า อุ๋งอิ๋งคือเลือดเนื้อเชื้อไขของชาววานรนิวาส เป็นจั่งใดคะพี่น้อง เลือดเนื้อเชื้อไขของวานรนิวาสเลยเด้ บ่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง คำคำนี้นะคะ คำคำนี้ FC แฟนคลับตีความหมายเป็นลักษณะแบบใด คำว่าเลือดเนื้อเชื้อไขค่ะพี่น้อง ก็คือนี่ล่ะ ทุกคนชาววานรนิวาสรักอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกเหมือนหลานจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับในมื้อนี้เพิ่นก็มีงาน เพิ่นเหมือนสิขึ้นบ้านใหม่นี่แหละค่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นนี่ก็สิเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เลี้ยงชาวบ้าน ส่วนยามกลางคืนนี่ก็สินี่ล่ะ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดง เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ แล้วก็ได้มีการเว้าประมาณว่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่บอกเลขถืกดู๋ ก็เลยให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาให้โชคชาววานรนิวาสพะนะพี่น้อง อันนี้คือจากปากเจ้าภาพเองซ้ำเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า นี่แหละค่ะพี่น้อง แอดมินได้ยินแค่ส่ำนี้ แอดมินก็รู้สึกว่ามันแบบดีต่อใจ ดีต่อใจหยังว่าติ ดีต่อใจที่แบบว่ามีคนรักและเอ็นดูน้องขนาดนี้ แล้วก็การันตีได้เลยนะคะว่าแต่ละงานนะคะ แต่ละงานที่มีที่แบบคิวการคิวงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายขนาดนี้ ย้อนผู้ใด นี่แหละค่ะพี่น้อง ย้อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กล้าเว้าได้เต็มปากเต็มคำ เจ้าภาพในมื้อนี้คือกัน จ้างเพราะหยัง อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่ง เพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือเลือดเนื้อเชื้อไขของวานรนิวาสพะนะพี่น้อง ชาวสกล โอ้ย เรียกได้ว่า ยิ้มแก้มปริเลยล่ะ เป็นจั่งใดวินาทีที่หล่าอุ๋งอิ๋งได้ออกมา เพื่อที่สิทำการเช็คซาวด์นะคะ แล้วน้องไปนั่งลงแค่คราวเดียว แค่แป๊บเดียว FC แฟนคลับ พ่อฮักแม่ฮักและหลายคนก็พากันแห่เดินมาหาน้องนะคะ เพื่อที่สินี่ล่ะแบบขอจับมือขอถ่ายรูป แย่งกันให้ทิปน้องจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ แค่น้องนั่งลงแค่แป๊บเดียวคนยังมาหาน้องเยอะขนาดนี้ โอ้ บ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึงเลยค่ะพี่น้องว่า คนฮักน้อง คนเอ็นดูน้องหลายคักส่ำใด หลายแฮงอีหลีนะคะ มารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนี้ทรงสิฮ้อน ทรงสิฮ้อน ทางสกลพากันฮ้อนบ่ หรือว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าช่วงดึกๆนี่ก็ หนาวก็เย็นอยู่นั่นล่ะ ก็ส่งกำลังใจให้เทิงพ่อฮักแม่ฮักและหลายคนที่เพิ่นพากันเดินทางไปเบิ่งหมอลำ แล้วก็ส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินหมอลำนำเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าอากาศหนาวค่ะพี่น้อง โต้ลมหนาวนะคะ สุขภาพร่างกายนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ คันป่วยมานี่ คันเจ็บคอมานี่ แฮ่งมันแฮ่งสิยากวันเถาะ โดยเฉพาะศิลปินก็คือ เรียกได้ว่าเพิ่นกะใส่ชุดเพชรจั่งซี้แหม บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว แม่นว่าสะหนาวแล้วก็โต้ลมหนาวอีกนะคะ แม่นลมสิหนาว แม่นสิหนาวคักส่ำใด แม่นสิแบบสั่นคักส่ำใดก็ต้องอดสาร้องเพลงให้จบเด้ค่ะพี่น้อง คันเป็นแอดมินนี่ แอดมินก็คือแบบลืมเนื้อ เว้าซื่อๆซะ หนาวขนาดนั้นไผสิทนไหว อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่จนว่าขนลุก ในเอาก็ตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ กะนี่ละดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จก็กินน้ำอุ่นวันเถาะ ศิลปินเพิ่นรู้ของเพิ่นเอง เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าการร้องเพลงต้องกินน้ำอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันมีผลต่อเสียงวันเถาะ ในเอาก็ตามนั่นแหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แอดมินแบบรู้สึกว่าดีใจ และก็มีความสุข ดีใจแทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มีคนเอ็นดูน้องขนาดนี้นะคะ ดีใจได้ยินจากปากเจ้าภาพเองเลยค่ะพี่น้อง เจ้าภาพพูดเองเลยว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของชาววานรนิวาส เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า แล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักทางสกลทางวานรนิวาสนี่ก็เยอะเช่นกันนะคะ ก็หลายคือกัน สิบ่ให้หลายได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ให้หลายได้จั่งใด หมู่เจ้าลองพิจารณาเบิ่ง มาทำการแสดงทางสกลทางวานรยามใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักมาหลายยามนั้น บ่แม่นเว้าเล่นๆค่ะพี่น้อง เว้าอีหลี นะคะ คนมาดูเยอะมากๆ ก็เป็นตาสะออนอีหล่าอุ๋งอิ๋งแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใด เรียกได้ว่าสำหรับในเดือนนี้ คิวการคิวงานก็ทำการแสดงเรียกได้ว่าตลอดเดือนเลยนะคะ จนถึงวันที่ 31 ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ